ปฐมบทแห่งบุญ เริ่มต้นศักราชใหม่ พุทธศักราช 2568 ครั้งแรกในรอบพันกว่าปี กับการตักบาตรอาหารแห้งพระสงฆ์ 79 รูป ถวายแด่เจ้าพ่อกู่ช้าง ขอเชิญชวนนักศีลนักบุญ และผู้เคารพนับถือเจ้าพ่อกู่ช้างทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรอาหารแห้งพระสงฆ์ 79 รูป ในวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 2568 ตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานบริเวณโดยรอบโบราณสถานกู่ช้างกู่ม้าลำพูน เพื่อน้อมอุทิศบุญกุศล ถวายแด่พระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์ผู้ครองนครหริภุญชัย พญาช้างปูก่ำงาเขียว ช้างทรงคู่บารมีของพระองค์ท่าน และพระเจ้ามหันตยศ พระเจ้าอนันตยศ พระราชโอรสทั้งสองพระองค์ พระนางปทุมวดี พระนางเกสวดี ตลอดจนทหารหาญ ราชองครักษ์ ผู้พิทักษ์ปกปักรักษาบ้านเมือง ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาตราบจนทุกวันนี้ บุญเริ่มต้นศักราชใหม่ บุญใหญ่เจ้าพ่อกู่ช้าง อานิสงส์ยิ่งใหญ่ดั่งพญาช้าง ธุรกิจเจริญก้าวหน้าสำเร็จทันใจ เบิกบานอิ่มใจตลอดปี และตลอดไปเทอญ